ไปไปยนเลยไปยนเลย
อะไร ยืดนอนเลย ให้
ไปใช่ตันไหนตา
ยืดก้อยมายืดไว้โอ้ย
เอา เปิด โอ้ยนั่นนี่
ไทยนี่น่ามากินมึกแกตังเลยกุนตันนี่โอ้
สบายดีนี่เป็นวิธีที่หว่านข้าวเนาะ บ้านมักเอ็มจะเฮ็ด เฮ็ดไร่เป็นอาชีพเนาะเออนี่ก็จะเป็นเฮ็ดก็ประมาณนี้แหละเออ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละเออ เออแค่นี้แหละ แค่นี้เด้อท่านผู้ชม เออแค่นี้แหละเออเออเออ สบายดีตอนนี้มาฮอดโมงแล้วเด้อเฮาสิกลับกินข้าวแล้วเออเลิกลากินข้าวเนาะตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงปลายสองแล้วเออ จะไล่สดก็ประมาณนี้แหละ กลับกินข้าวเด้อเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งว่าเขา เขาเฮ็ดหยังให้เฮากินเนาะ เดี๋ยวจะ รีวิวให้เบิ่งของกินเนาะตอนที่เรากำลังจะกินข้าว เนี่ยก็บรรยากาศประมาณสิบเอ็ดโมงละก็เป็นประมาณเนี้ย เออ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดหยังให้เรากินเนาะ คลิปนี้อาจจะจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อสิล้างมือกินข้าวแล้วเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องได้เด้อ ขอบใจเด้อที่คนรับชมคลิปนี้